สวัสดีครับผม เช้านี้ที่สกลนคร เสน่ห์อิ่มบุญสุ สวัสดี FC ทางฝั่งไทยและฝั่งลาว จะพาพี่พาน้องมาเบิ่งมารับชมรับฟัง เกี่ยวกับสมุนไพรอยู่ในมือผมนี่ นี่คือสมุนไพรรากโรดทะนงแดง รากโรดทะนงแดง มีประโยชน์อะไรบ้าง ทำอะไรได้บ้าง มาฟัง มาคุย มารับชมนำกัน ส่วนรากของเพิ่นนี่ ฤดูนี้ช่วงเห็ดออก คนเบื่อเห็ด กินเห็ดพิษหลาย ตายก็หลาย เบื่อเมาก็หลาย ให้ท่านหาซื้อรากโรดทะนงแดงนี้ติดบ้านไว้ทุกบ้านนะพี่น้องเด้อ สำหรับท่านที่ไปหาเห็ด สำหรับท่านที่กินเห็ด เฮาบ่รู้ว่าเฮาจะได้เห็ดเบื่อมาผสมมานำบ่ เฮาบ่รู้ว่าเฮาสิได้เห็ดพิษมื้อใด กินมื้อใดเฮาบ่รู้ ในเมื่อเฮาแกงกินแล้ว มีอาการมึนเมา คลื่นไส้อาเจียนเวียนหัวเวียนเกล้า ให้ท่านสังเกตเลยว่าท่านอาจจะเบื่อเห็ด เมาเห็ด ให้ท่านหาฝนรากโรดทะนงแดงนี้ ใส่น้ำหนึ่งแก้ว ฝนกินไปสักระยะหนึ่งประมาณ 5 นาทีถึง 10 นาที ท่านจะคลื่นไส้หรืออาเจียนออก มันจะถอนพิษเห็ดได้อย่างดี เหมาะสำหรับกับท่านที่ไปหาเห็ดช่วงนี้เห็ดออกนะพี่น้องเนาะ ยังสามารถช่วยไปบรรเทาอาการพวกถอนพิษยาเสพติด ไผกินยาเสพติด ฝนให้กินเลย หรืออยากเลิกเหล้าก็ฝนให้กินเลย มันจะทำให้เฮาเหม็นเหล้า และก็เฮ็ดให้เฮาอาเจียน แต่ก็บ่เป็นหยัง อาเจียนแล้วมันจะเฮ็ดให้เฮาเลิกเหล้าได้ แมลงสัตว์กัดต่อย เพิ่นก็ยังสามารถช่วยไปบรรเทาพวกแมลงสัตว์กัดต่อยได้เด้อ พวกแมลงคาบ ตะขาบ แมลงป่อง ต่อ แตน ผึ้ง งู ใช้ฝนใส่น้ำมะนาวทาบริเวณที่เป็นแผลหรือถูกงูกัดหรือต่อแตนผึ้ง ถ้าถูกงูกัดฝนพร้อม ทาพร้อม กินพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ จะทำให้ถอนพิษพวกงูกัดได้อย่างดีเด้อพี่น้องเด้อ เอาทุกสิ่งทุกอย่าง ก่อนกินก่อนใช้ให้ศึกษาดีๆเด้อพี่น้องเด้อ ฝนทาหน้าก็ได้พี่น้อง นี่ ฝนทาหน้า หน้าเป็นสิวเป็นฝ้า ขาวพี่น้องเอ๋ย เอากินแล้วให้อยู่ดีมีแฮง อย่าเจ็บอย่าไข้ ให้สุขภาพแข็งแรงครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย